สวัสดีค่ะเพิ่งอัปโหลดคลิปเมื่อสักครู่ไปนะแนวทางของพี่ตูนก็มาแล้วค่ะตามนัดหมาย 11 นาฬิกานะคะสำหรับสายที่2นะคะสำหรับสาย2งวดนี้ค่ะให้ตัวเลขเด่นนะคะไปได้ทั้งบนล่างและไม่ปักหลักมาคือเลข0นะคะเลข0เนาะเพราะว่ารอบที่แล้วนะคะก็ให้มาที่เด่น6นะคะก็มาที่06รอบนี้เด่น0นะคะไปได้ทั้งบนล่างแล้วก็ในรูปแบบนะที่ส่วนใหญ่จะมาบ่อยที่ 0x x 0นะคะลุ้นดูว่ารอบนี้ถ้า0มาจะมาที่ตัวไหนอย่างไรนะแต่เท่าที่เป็นเลขกระแสในรอบนี้ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะคะว่าความน่าสนใจตัวเลขที่มาเคียงคู่กับ0นะคะตามที่แอดมินออกความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นแล้วกันเนาะก็คือ01 03 04 05เนี่ยถือว่าน่าสนใจนะส่วน06 09เนี่ยก็เพิ่งออกไปหยกๆสำหรับ06ในรอบที่แล้วแต่ว่าถามว่าจะมีโอกาสมาซ้ำ06หรือ09ได้หรือเปล่ามันก็มีเหมือนกันนะคะ นี่ก็คือแนวทางของเลขวิ่งแบบพี่ตูนของแท้แน่นอนนะคะสาย2ซึ่งถ้าเทียบกับ สาย1ความแม่นยำแอดก็พูดไปบ่อยๆแล้วนะว่าสาย2ค่อนข้างมีความแม่นยำมากกว่าสาย1ด้วยซ้ำนะแล้วก็สาย1เนี่ยจะปล่อยมาช้ากว่าสาย2บ่าย 2:30 นเป็นต้นไปเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะคะ ตอนที่แอดมินอัดคลิปนี้ประมาณ 11 นาฬิกา 10 นาทีนะคะเขาปล่อยมาตอน 11 นาฬิกาแต่ว่าจะลงคลิปได้กี่โมงนะคะลุ้นดูแล้วกันเพราะว่าลงคลิปเนี่ยมันจะใช้เวลาตัดต่อนิดนึงแล้วก็จะอัปโหลดลงYouTube มันก็จะใช้เวลาตรวจสอบอีกประมาณ20นาทีมันอาจจะช้านิดนึงนะคะถ้าเทียบกับเวลาที่ปล่อยมาจริงๆแล้วนะคะ นี่ก็คือพี่ตูนนะคะท่านผู้ชมลองแสดงความคิดเห็นดูจะมาต่อเนื่องหรือไม่เพราะว่าเท่าที่เราดูสถิติย้อนหลังในเดือนมิถุนายนก็คือวันที่1มิถุนาที่0มาที่20นะคะแล้วก็ล่าสุด6มาที่06จะเห็นว่ามาลงล่างทั้ง2รอบเลยนะคะถ้า0มาเรามาจับใส่กับ5ได้ไหมเพราะว่าตัวที่ Big Bear สรุปล่างลงไปก็คือเด่นเน้น5นะคะก็สวยงามเหมือนกันที่5005นะคะท่านผู้ชมก็ลองดูนะถ้าไม่มีตัวไหนซื้อที่จริงแอดกะว่าจะซื้อ5659แต่ว่ามันซื้อไม่ได้นะไม่แน่ใจจะซื้อ5005ไหมนะต้องเดี๋ยวดูก่อนอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งแนวทางที่ท่านผู้ชมนะคะถามหานั่นก็คือเสือตกถังสาย1นะคะจะเรียกสาย1หรือสายอะไรก็ไม่ผิดนะคะแต่ว่าความหมายเดียวกันก็คือรูปแบบเป็นที่เป็นภาพนี้นะคะเป็นชุดที่นะคะเราก็รอกันอยู่ค่ะผลงานรอบที่แล้ว16มิถุนายนนะคะให้เด่น5แล้วก็เด่น3มาค่ะก็ปรากฏว่าเลขเด่น3ไปที่หลักร้อยบนนะ392นะแต่ถ้าตรวจดูชุด2แล้วก็3ตัวเนี่ยก็ถือว่าไม่ผ่านเข้าเฉพาะตัวเด่น3นะคะ รอบนี้สาย 1 เสือตกถังพลังเงินดีนะคะ 1 กรกฎาคมค่ะ ตัวเด่น 2 รองมาที่เลข 5 นะคะส่วนชุด 3 ตัวนะคะ ก็มีทั้งหมด 8 ชุดแบบนี้นะแอดมินขออนุญาตไม่อ่านตัวเลขแล้วกันเนาะอาจจะเยอะหน่อยนะแล้วก็ชุด 2 ตัวให้มาก็ 8 ชุดเหมือนกันไปได้ทั้งบนล่างแล้วก็ตัวกลับค่ะ คลิปนี้เหมือนจะพูดไวเนาะเพราะว่าอยากลงคลิปให้ไวๆนะคะ จะได้เนื้อหาเยอะๆแล้วก็เห็นกันทันก่อนเที่ยงนะคะ แต่ก่อนเที่ยงแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ประมาณ 11 โมงนะคะ มันก็ลงก่อนเที่ยงถ้าท่านใดมารับฟังย้อนหลังไปรับฟังตอนบ่าย 4 โมงมันก็ไม่ทันเนาะแต่ว่าลงคลิปให้ก่อนเที่ยงแน่นอนนะสำหรับในคลิปนี้นะคะ แล้วก็มาดูนะคะเพิ่มเติมชุดเต็มบนชุดเต็มล่างของเด็กตากแล้วก็ชุดสรุปบนล่างนะคะ3ใบแบบนี้เดี๋ยวแอดมินจะขึ้นภาพให้แคปหน้าจอกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับเด็กตากก็เพิ่งได้ข้อมูลมาเหมือนกัน เพราะว่าเขาจะปล่อยช่วงเช้าของวันเลขออกแบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็แนวทางดอกไม้และสายลมจริงๆแอดมินก็ได้นำเสนอไปแล้วแต่ขออนุญาตย้ำให้อีกทีหนึ่งและกันนะเพราะว่าผลงานรอบที่แล้วให้ 60 มานะคะ แล้วก็ตัดเล่นมาท้ายที่ 06 นะแอดมินก็ถามว่าใบเนี้ยมันเขาให้จริงก่อนออกหรือเปล่าปรากฏว่าหลายเสียงก็บอกว่าเห็นก่อนเลขออกจริงๆเข้าจริงๆนะคะ รอบนี้ก็ให้มาที่ 908 นะคะตัดเล่นก็คือ 08 นั่นเองค่ะเนาะแต่ว่าอย่าลืมนะ 08 แล้วมันก็มี 90 มี 98 ด้วยที่ตัดเล่นมาจาก 908 นั่นเองนะคะ อีกหนึ่งใบที่น่าสนใจนะคะใช้ชื่อว่าอาจารย์ต้นน้ำนะคะ ผลงานรอบที่แล้วภาพทางด้านซ้ายมือนะคะเขาให้เจาะเด่นเน้น 2 มาแล้วก็ 2 ตัวมี 29 ด้วยนะคะ รอบนี้อาจารย์ต้นน้ำให้เด่น 7 มานะคะ ตัวที่ขึ้นฟอร์ฟันก็คือเลข 37 ค่ะ ส่วน 3 ตัวนะคะ ให้มาก็คือ 279 แล้วก็มีเด่นที่ 79 เพิ่มเติม 72 74 แล้วก็ 76 ค่ะ ซึ่ง 72 หรือว่า 37 นี่ก็เป็นเลขมงคลเนาะในเดือนนี้ด้วย 72 73 พรรษานะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ ก็วางมาได้เป็นเลขมงคลที่น่าสนใจมากเหมือนกันนะคะ รอบที่แล้วเขาให้จริงก่อนออกนะคะ ไม่มีการแก้ไขตัวเลขแต่อย่างใด แต่แค่ว่าแอดมินไม่ได้นำเสนอแค่นั้นเองนะคะ เสียงก็จะเริ่มไปละแหบแห้งนะ4คลิปแบบจุกๆยังไม่เที่ยงเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะ วันเลขออกก็จะยุ่งวุ่นวายเครียดวิตกกังวลนะคะ ใครเป็นเหมือนแอดมินบ้างนะทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ซื้อหรอกแต่ว่าก็เก่งตาม FC นะคะ กลัวว่าสิ่งที่นำเสนอไปนะคะ มันจะแบบว่า มันจะเข้าเป้าหรือเปล่า โดยเฉพาะถ้าสรุปงวดไหนแล้วเข้าเนี่ยก็คือแบบว่ามันอยู่ตัวเขาเรียกว่ามันไม่เจ็บไม่ปวด มันนิ่งๆเฉยๆถ้างวดไหนให้เลขถูก แต่ถ้างวดไหนให้เลขไม่ถูกเนี่ยจอบเลยนะคะ ภาษาอีสานเขาเรียกว่า จอบแต่สีดาจอบแต่สีแสะจอบแต่สีนั่นสีนี่นะคะก็บางคนก็ไม่เข้าใจการทำงานของเราเนาะนะคะบ่นไปแบบนี้ละกันค่ะก็คือเก็บตกล่าสุดของคลิปนี้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินก็ขออภัยด้วยนะคะก็ไม่มีเจตนาจะบ่นๆนะคะก็บางทีนะคะไม่รู้จะพูดอะไรลองมาเป็นผู้บรรยายดูแล้วจะรู้นะคะว่าการที่จะคิดคอนเซปต์การที่จะหาอะไรมาพูดนี่มัน
ค่ะ
ก็ยากเหมือนกันเนาะบางทีก็พูดแบบมีสาระไม่มีสาระบ้างนะก็ให้อภัยกันแล้วกันเนาะเฮ้ยเสียงรู้สึกว่าจะเริ่มเจ็บคอเสียงหายแล้วนะคะขออภัยในความไม่ชัดเจนด้วยละกันเนาะ สรุปคลิปนี้เลขวิ่งพี่ตูนเด่น0นะคะท้ายคลิปท่านผู้ชมลองแสดงความคิดเห็นกันดูนะคะว่า0เนี่ยนะคะถ้ามาจริงๆจริงๆแล้วมันจะลงล่างเหมือน2รอบที่ผ่านมาหรือไม่อย่างไรนะและถ้ามันมา0ล่างจริงๆพี่ๆเอาไปจับกับตัวไหนที่น่าสนใจนะคะ09ได้ไหม09มันก็เหมือนจะออกไปหยกๆเนาะ0609ใดๆเอ่ยนะคะหรือว่าถ้ามันไม่มา0609มันจะเป็น05อย่างที่ตัวเด่น5ได้จริงๆหรือเปล่านะคะถ้ามา0550พี่ๆก็อย่าลืมกันไว้ด้วยละกันเนาะเพราะว่าตัวที่ให้ไปตัวเด่น5659เนี่ยรู้สึกว่ามันจะซื้อไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่าสายสีชมพูประกาศไปเมื่อสักครู่ก็มีเลขติด5มาอีกแล้วนะคะ56หรืออะไรอย่างนี้ล่ะนะผู้ชมลองดูแล้วกันนะผลของ บ้านชมพูนะคะบ้านออมบ้านชมพูนะคะรู้สึกว่าบนจะ56ลาวก็ออกไปแล้วนะล่าง56พี่ชมพูพี่ออมก็ออกไป56บนมันก็คงจะวนเวียนอยู่ที่56 59อะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าพี่ไทยมาในรูปแบบของ56หรือ59อีกนะ59เนี่ยบอกเลยว่ายังไงเราก็ไม่ได้กินนะคะเพราะว่าเราซื้อกันไม่ได้นะแต่ว่าถ้าพี่บนหรือพี่ล่างไทยมา56หรือ65เนี่ยมันก็พอจะได้อยู่ไม่มากก็น้อยนะเพราะว่าเท่าที่ไปสังเกตดูเนี่ยก็จะ ออั้นกันที่59 95เนาะแต่ว่า56เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ปิดอั้นกันเท่าไหร่นะคะก็ซื้อไม่ได้ก็ลองพิจารณาตัวอื่นเพิ่มเติมดูละกันนะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เอาเป็นว่ามันน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของแอดที่จะนำเสนอก่อนที่จะเลขออกแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวแอดมินจะไปพักผ่อนพักเสียงบ้างและเจ็บคอแล้วนะคะก็จะเห็นว่าถ้าล่างนะคะที่สรุปไป5659มันไม่ได้จริงๆขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะ ลงไปที่5005แล้วกันเนาะล่างนะคะเน้นล่างนะคะคุณผู้ชมแต่จะขึ้นบนไหมไม่แน่ใจแต่ว่าเอาเป็นเน้นล่างที่5005ท่านใดฟังจนจบคลิปก็คงจะได้นะคะตัวเลขเด็ดๆในช่วงโค้งสุดท้ายของแอดไปนะคะแต่แอดก็ไม่รู้นะว่าตัวเลขที่บอกไปมันจะมาไม่มามันเป็นแค่ความรู้สึกว่าตัวนี้มันเด่นตัวนี้ แนวทางนี้มันน่าสนใจนะประกบกับตัวนี้แล้วมันโอเคที่ตัวนี้แบบนั้นนั่นเองค่ะวันนี้รู้สึกเงียบเงียบเหงาเหงานะคะท่านใดสนใจช้อปปิ้งก็อย่าลืมแอดนะฝากสนับสนุน กันด้วยละกันสำหรับทุกๆช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ติดตามในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ใน Line แอดนะคะในYouTube ก็ตามนะคะสามารถที่จะกดติดตามนะคะแล้วก็กดขอบคุณนะคะจะมีรูปหัวใจแล้วก็มีตัว S อยู่ตรงกลางนั่นแหละค่ะขอบคุณกดเข้าไปได้นะคะหรือว่าจะกดที่ปุ่มสมัครสีขาวๆนั้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเป็นการ donate ค่ะสนับสนุนแล้วก็ support กันนะให้เรามีกำลังใจในการทำงานดีๆต่อไปนะคะก็อย่างที่ทราบกันว่าถ้าอยู่กับตัวเลขเนี่ยจะรู้นะคะว่ามันงงๆปวดหัวมึนๆนะคะเพราะว่าหลายสำนักก็หลายตัวเลขนะจะกระเทาะเปลือกให้มันเป็น ตัวเลขที่น่าสนใจมันก็ยากเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมนะขอบคุณทุกกำลังใจแอดน่ารักแถมใจดีด้วยวัสันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะหวังว่าทุกท่านนะคะจะโชคดีมีชัยนะคะรับทรัพย์รับโชคในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะคะยังไงก็ตามผลจะเป็นอย่างไรก็นะคะดีใจด้วยนะคะหรือว่าถ้าผลออกมาไม่เป็นที่พึงพอใจนะก็ไม่เป็นไรสู้กันใหม่ต่อไปทุกกำลังใจทุกคนมีความหวังกันนะคะก็นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ